มาอันนี้เราจะลองซ้ำมันดูอีกทีนะฮะเมื่อกี้ปล่อยให้เรือวิ่งผ่านแล้วก็จนคลื่นเงียบแล้วนะครับเหมือนสถานการณ์ปกตินะครับผมคิดว่าปลาชะโดมันน่าจะกลับไปอยู่ที่เดิมและมานี่แหละเราจะลองย้ำกันดูแล้วกันนะฮะ นี่ครับตีแบบไม่ต้อง ให้กระตกกระตากด้วยกอมันเนียนๆเบาๆ แม่งไม่แดกว่ะพี่ มาเว้ยมาเว้ย อยู่ เรียบร้อย
ไหนซึบ
อ๋อเนี่ยดู
โอ้ย เพียบเลย
โอ้ยนี่มันมหกรรมล้างผลาญปลาชะโดปะเนี่ย ประจำปี
การคอกันคอ
การขอที่นี่นะครับมันมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำเค็มนะฮะถ้า ฤดูร้อนนะครับน้ำเค็มหนุนนะครับไอปลาพวกนี้มันจะน็อกน้ำไปนะฮะแล้วมันจะโดนช้อนโดนแทงนะฮะ มันจะเลยทำให้ปลาที่นี่แบบว่าไซส์ไม่โตเท่าไหร่แต่ถามว่าพละกำลังเนี่ยผมบอกเลยว่าเหลือๆนะฮะ ดูจากการกัดการกระชากของมันนะครับ โอ้ยพี่ แรงดีแรงดี ยังไงครับกัดก้านคอ
แล้วผมทยอยขนของขึ้นเลยนะฮะ แต่ตีเล่นไปแล้วใช่ไหม
พี่ยิงทาวะ
โอเคไหมได้เวลาลงเรือแล้ว
ได้เวลาลงเรือแล้วครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่300ยอดนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอลองเซตอุปกรณ์ตั้งกล้องก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปผจญภัยการตามล่าหาชะโดคลองนะฮะ สวัสดีครับกับผมตุ้ม TF นะครับวันนี้ก็อยู่ที่300ยอดนะครับต่อยอดจากคลิปก่อนนู้นนะที่ผมมาแล้วก็เอาคายักมาลงนะฮะซึ่งพิสูจน์ได้เลยว่าที่เนี่ยมีชะโดเยอะมากเยอะจริงๆชะโดสไตล์นี้นะครับแรงเยอะกว่าชะโดปกตินะฮะคือมีพละกำลังที่เยอะมากนะเพราะว่ามันต้องอยู่หนักกับน้ำไหลตลอดเวลานะฮะ
เมื่อก่อนมันไม่มีนะ
เมื่อก่อนนี้ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
เมื่อก่อนมันไม่มีเลยอ่ะผมก็หาปลาอยู่ไอ้ปลาที่เจอไอ้ช่อนแรกที่อยู่ใน
ซัดปลดอะ
กดเลือดท่อน
แล้วยิงไอ้คอกด้วยนะ
โอ้โห
ไอช่อนคอก
เห็นมันลุมแล้ว หมดแล้ว
พี่ก็เห็นไอ้โดบไอ้ลวยคอกอะไล่กินลวยช่อนปะ
โอ้โหเฮ้ย
แม่มันพามาเลยนะเว้ย
พักเดียวหมดไอ้ช่อนตับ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 
มันจะไม่ดีอย่างพอปีต่อไปปลาช่อนมันจะน้อยลงนะพี่ มันเป็นหลายที่เหมือนกันที่มันมี คลองที่มันมีชะโดเยอะแล้วปลาช่อนมีปลาช่อนหายากมากพี่
ปลามันเริ่ม
เฮ้ยจิบหน้าไป ใช่เลยนี่แหละมันเลยแหละ จิบน้อยๆ
ปลาสองข้าง
เฮ้ยมีตัวพี่ นูนเลย อยู่ตรงหลังหญ้า นูนมานูนมานูนใหญ่เลยพี่ นูนใหญ่เลยนูนใหญ่เลย อยู่ข้างหลัง แป๊บหนึ่งพี่ผมขอเรียนดีๆหน่อย โดนเลยโดนเลย ไซส์ไม่เท่าไหร่พี่ไซส์ไม่โตเท่าไหร่ เด็กแว้นเด็กแว้น ไม้แรกก็หมาเลยนะครับผม มันจิบนะครับไล่กัดลูกปลาพอดีนะผมเห็นพอดีนะครับ ยังเดี๋ยวก่อนยังไม่หมดยังไม่หมด เฮ้ยไซส์2เกือบ2ได้พี่ ช่า โอเคเรียบร้อยมาแล้วตัวแรก มาไหว้แต่เช้าเลยนะฮะ ไซส์2นะ
สองโลกว่า
จังหวะนะครับมันไล่กัดลูกปลานะครับคือผมเห็นมันจิบแล้วแหละตรงริมตลิ่งนะฮะก็เลยตีเหยื่อไปทักทายนะครับสองไม้ไม้ที่2แล้วเรียบร้อยเลย โอเคเรียบร้อย ชับ
มันเป็นปอนเลยแหละ
5 ปอนด์ มาแล้วครับตัวแรกตีจังหวะนี่แหละที่มันกำลังนัวๆกับลูกปลาเนี่ยแหละ ง่ายสุดละ โอเค ไม่มีนูนไม่มีอะไรเลยเว้ย เงียบเว้ยไปรวมตัวกันไหนวะ
ตัวออก
มาแล้วมา ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ตีไอ้กัดเหมือนไม่เต็มใจกัดเหมือนไล่อะ
แม่นูนแบบ วูบเลย แล้วกิ่งแม่งไอ้นี่ด้วยนะหนาจัด
แล้วมันขึ้นเลยมัน
น้ำขึ้นตียัดเข้าไม่สุด ถ้ายัดส่วนแต่แรกลากมาเนียนๆนี่ผมว่าแม่งกัดเลยนะ ได้แค่นี้ติดกิ่งละ
ไม่ไปหยิบแล้ว
ไม่เอาละพี่ไป
หาตัวต่อไป
ใช่ เหมือนว่ายมาเช็คอะ พอมันพ้นซุปปุ๊บมันวดมันกลับที่เดิมเลย
ไอ้ว่าทะเลแค่นี้บอกแค่นี้แล้วพอได้เดินบนเขาอะ ใช่ไหมกว่าจะ ถึงฝั่งนู้น
เนี่ยแหละไอ้ซุ้มนั่นแหละ ซุ้มใหญ่ที่มันตามเมื่อกี้
ผมหน้านะใช่จ้ะ
กัดกูหน่อยเถอะ น้ำมันปิดไปหมดเลยวะ ยัดยาก ลองรอขอรูนี้กัน ไป
ไปจะมีสัง ที่ เราได้ไซส์3เลยนะ เราได้ไซส์3เลยนะ
นี่ไงพี่โดนโดนโดน อยู่ อยู่ อยู่นี่กัดในซุ้มเลย ออกมาแล้วออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว ไซส์อะไรไหนขอดูนะครับ โอ้ยตัวนี้มีไซส์ป่ะพี่
ได้แล้ว
สามมีกว่าตัวนี้ สามมี กัดในซุ้มเลยนะครับเมื่อกี้ตีเข้าไปนะครับ ดูดคาซุ้มเลย
แล้วก็แข่งกัน
นี่ดูดคาซุ้มเลยเสร็จ เรียบร้อยก้านคอนะครับ สีขาวนะฮะ นี่ไงมีไซส์มาพี่ สามมี ช่า สามมี ดูดคาซุ้มก็เสร็จสิครับ ใจร่มใจร่มใจร่ม เฮ้ยอย่าเข้าใต้เรือ เฮ้ยอย่าเข้าใต้เรืออย่าเข้าใต้เรือใจเย็นใจเย็น โอเคทะลุ เข้ากะโหลกก็เสร็จสิครับ เบ็ด6โอจะใครก็ตีนะครับ ยังไงก็ไม่พลาดแน่นอน
สามขึ้น
สามมี
สามขึ้นเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยแต่เบ็ดผมรับประกันพี่ ไม่มีง้างตกมาหลายที่แล้ว จ้า เดี๋ยวดูปอนกันเลยดีกว่า8 ปอนด์ครึ่งอันนี้เป็นไซส์ที่แบบว่า ถ้าโดนอะ มาตรฐานของมันอะคือไซส์นี้นะฮะแต่ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้จะเริ่มหายากแต่ถามว่ามีไม่มีนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วที่มานะครับนาบัตนะครับ โดนไซส์7นะฮะ ซึ่งปลาที่นี่นะครับมันจะเป็นปลาปีชนปีไหม น้ำ
นี่น่าจะประมาณปีฝ่า
ปีฝ่าปลามันจะไซส์ประมาณนี้นะเพราะว่าที่นี่นะครับมันมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำเค็มนะฮะถ้า ฤดูร้อนนะครับน้ำเค็มหนุนนะครับไอปลาพวกนี้มันจะน็อกน้ำไปนะฮะแล้วมันจะโดนช้อนโดนแทงนะฮะ มันจะเลยทำให้ปลาที่นี่แบบว่าไซส์ไม่โตเท่าไหร่แต่ถามว่าพละกำลังเนี่ยผมบอกเลยว่าเหลือๆนะฮะ ดูจากการกัดการกระชากของมันนะครับ เบ็ดจากไทสตีนะครับ ไซส์ 6O นะครับกัดก้านคอสีขาวนะครับกัดขาซุ้มเลยไม่ระแวงด้วยตัวนี้ ดูดเลย โอเคเรียบร้อย น้ำเค็มจะจัดนี่น็อกน้ำใช่ไหม
คือว่าตายหมดเลย
ตายหมดเลยเหรอ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ
ถ้าว่าลงไปก็บอกมัน ถึงไม่เอาขึ้นมาพันนี้ ถึงเวลาน้ำเค็มก็ตายอยู่ดี
มันก็ตายอยู่ดี ปลาที่นี่ก็ อย่างที่ไต่เขาบอกนะเพราะถ้าน้ำเค็มมานะครับตายหมดเลยนะฮะ ไอ้พวกที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นปลาจากชุดที่มันอยู่น้ำจืดข้างบนนะฮะแล้วพอช่วงหน้าฝนนะครับที่ฝนตกหนักที่น้ำมันดันมานะครับปลาชุดนี้มันจะลงมาหากินข้างล่างนะฮะมันก็จะเลยไซส์อยู่ประมาณนี้3 4 5นะฮะถ้า max ที่จะเจอนี่ก็คือ7โลซึ่งถ้าหาไซส์7โลได้นี่คือบอกเลยว่า น่าจะบันเทิงครับเพราะว่าขนาดไซส์3ไซส์4ครับสู้ดีขนาดนี้ไซส์7นี่มันจะขนาดไหนนะฮะ
แล้วปลานี่มันโตไว
โตไวอาหารถึง ไอหมอคางดำแม่งเยอะจัด
เยอะอย่างเยอะ
ก็ที่ปลาที่จะล่ามันได้มีแค่อะไร มีอาช่อนชะโด แล้วก็กระพงที่จะกินไอหมอคางดำได้ถูกป่ะ นอกนั้นก็ไม่มีไม่ไอหมอคางดำนี่ก็จะไม่มีศัตรูละ
มีศัตรูกับหลุงนี่แหละศัตรูกับหลุงหลุงดักขัดอยู่
โอ้ดักตะคัดอยู่
ดักไอ้คางดำนะ
ตรงนี้มันโคตรหน้าเลย สวยๆสักตัว ไม่รู้นะแม่งก็สวยไป ไม่มีอะพี่ ไป จริง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่
เดี๋ยวมีต้อย
จริงเหรอ โดดน้ำดิ โดดน้ำเลย โดนพี่ โอ้ยพี่แม่งเอ้ยแม่งอ้อมไอ้นี่ว่ะ
โดนยิบ
อ้อมไอ้นี่มุด มีจิบอยู่หลังไอ้ซังดักปลา ลองของนะ ได้แล้วค่อยว่ากัน อยู่ บอกแล้วได้แล้วค่อยว่ากัน ได้แล้วค่อยว่ากันนี่ยกมาเลยไซส์โลกว่านะฮะ เรียบร้อยต้องขอขอบคุณเลยนะครับคันบาซอนนะครับ พระเอกเลยนะฮะยกมาจากสังเลยนะครับ นี่กัดก้านคอนะครับ สีขาวแล้วนะครับถ้าใหญ่กว่านี้ก็ น่าจะยากอยู่ อันนี้ด้วยความที่มันไซส์ย่อมๆนะฮะก็เลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอเคเรียบร้อย มาเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อย โอ้โหพี่ หลุดว่ะ
มันก็ออกมายันนี่แล้วนะ
เสียดายเลยนะครับหลุดนะครับ มาเว้ยมาเว้ย อยู่ เรียบร้อย เรียบร้อย โชโอ้ย มันโฉบไปแล้ว
มันกัดแล้วไม่ใช่เหรอ
กัดไปแล้วดูดไปเบาๆเว้ยพี่เอาไงดีวะ ถอยไปตั้งหลักไหมคือประเด็นตรงนี้ถ้ามันเห็นเรามันเพราะมันก็จะระแวงแล้วไงแต่ถ้ามันไม่ระแวงมันก็จะกัดคือมันอมไปแล้วเว้ยพี่แต่ว่าจังหวะผมที่วัดอะมันก็แบบมันคงแบบดูดไปแบบว่า ไม่เหมือนตอนที่มันกัดจังหวะนั้นไง อันนี้มันดูดไปเบาๆเว้ยพี่ เฝ้าเลยเฝ้าเลยเฝ้าเลยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ มันยังไม่ระแวงพี่ เรือมาอีกมาไหนวะเนี่ย นี่ไงตามมาอยู่ ใช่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  ใช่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 ตามมาอยู่ตามมาอยู่ ตามมาถึงนี่เลยพี่หัวเรือเลยอะนี่เห็นพายปะ ไปเลยพี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ ผมกำลัง คิดวิธีอยู่ว่าจะเอาตัวมันยังไง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีก่อน เดี๋ยวลองเปลี่ยนเอาสีทึบลงเลย ตอนนี้ผมจะลองใช้เป็น ก้านคอนะครับสีน้ำตาลนะครับ
ไอ้ตัวนี้เปลืองจริงๆเนี่ยตามมาตรงยันเรือเนี่ย
คือตอนนี้ต้องรอให้คลื่นสงบก่อนพี่ ระหว่างนี้เราก็ ทำใจร่มๆไว้ก่อน มาอันนี้เราจะลองซ้ำมันดูอีกทีนะฮะเมื่อกี้ปล่อยให้เรือวิ่งผ่านแล้วก็จนคลื่นเงียบแล้วนะครับเหมือนสถานการณ์ปกตินะครับ ผมคิดว่าปลาชะโดมันน่าจะกลับไปอยู่ที่เดิม และมานี่แหละเราจะลองย้ำกันดูแล้วกันนะฮะ นี่ตีแบบไม่ต้อง ให้กระตกกระตากด้วยกอมันเนียนๆเบาๆ แม่งไม่แดกว่ะพี่ ไอ้มันต้องอยู่มันต้องอยู่มันต้องอยู่แต่ว่าเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนั่นเอง บึ้มนาทีมั้ย
อยากไปที่สวนหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงอยู่ อยู่ อยู่ ย้ำไปอีกทีนึง อ๋อมีไซส์ไว้พี่ ขึ้นสามขึ้นสาม
โอ้อยู่เนี่ย
นี่ไงขึ้นสามขึ้นสาม อย่าเข้าต้นไม้อย่าเข้าต้นไม้
นะครับ
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเฮ้ยตัวนี้แรงดีว่ะ ไม่ทะลุแต่ว่าเข้าเบ้าอยู่เข้าโหนกแก้มอยู่ แป๊บหนึ่งพี่ ขอเวลาหน่อย เดี๋ยวเพิ่งหมดนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ แหมเสียวตอนสะบัดเหลือเกิน เฮ้ย ใกล้แล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่ง อย่า เอาจนได้ไปไต่ สามขึ้น โหไม่เสียแรงที่เราจอดเรือเลย การคอทำงานนะครับ ไล่ๆกันไล่กับตัวแรกเลย มาเดี๋ยวขอนั่งโม้หนึ่งแล้วกัน คือเมื่อกี้จังหวะนะครับไล่มานะครับซุ้มมันแบบว่าไม่ค่อยสวยแล้วจนมาเจอซุ้มเนี่ยที่แบบว่ามันดูแบบยื่นไปในน้ำ มากกว่าทุกซุ้มนะฮะแล้วมันก็มีตัวจริงๆด้วยตีไปไม้แรกก็เป็น ก้านคอสีขาวนะครับตีมามันตามแล้วมันก็ดูดแต่ว่าไม่โดนแล้วจังหวะปลามันก็ดูดซ้ำแต่ว่าเหมือนช่วงนั้นมันแบบมันไม่ได้กัดด้วยความรุนแรงอะพอวัดแล้วไม่อยู่ทีที่สองเปลี่ยนเป็น jerkbait นะฮะเรื่อยๆให้มานะครับตามแต่ก็ไม่กัดจนไอ้นี่นะครับเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งในการตีก็เรียบร้อย ไป ลงติกลงติก ใจเย็น โอ้ย ครึ่งวัน5ตัวหลุดไป2อย่างน้อยก็มาครึ่งทางตอนนี้ผมตั้งใจว่าขอวันละ10ตัวนะฮะบอกกระต่ายไว้2วันถ้า20ตัวได้ก็จะเป็นการตกปลาที่เยอะที่สุดนะครับตั้งแต่ที่แบบว่า <laughs> ไล่ตกมาวันหนึ่งนี่ส่วนมากโดนเต็มที่ก็5-6ตัวนะฮะ ถ้าขึ้น10นี่ถือว่าหมายนี้ผมบอกเลยว่า เจ๋งมาก โอ้ยพี่ นั่งก่อนนะโอ้ย ออกแล้วพี่ดันหัวไปเลย ดันหัวไปเลย มา ไปเลยไปเลย แรงดีแรงดี ทะลุอยู่พี่ เป็นไงกัดก้านคอ กดหนักๆเลยกดหนักๆเลย กัดก้านคอสีขาวนะครับไซส์ ดีอยู่ ไม่เสียแรงนะที่เข้ามาเลยนะฮะ ชอบปลาที่นี่แบบว่า เวลาสู้เบ็ดนะฮะมันมากเลยแบบ แรงดีไม่มีตกนะฮะปลาที่นี่นะครับกดหนักๆเลยใครอยาก test คัน test รอกนะฮะเนี่ยมาที่เนี่ยได้ลอง test แน่นอน โอเค พื้นล่างนี่แบบว่าเต็มแล้วอ่ะพี่ <laughs> ไม่มีช่องว่างแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วผมคุยกับไต่นะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นตรงคลองนอกนะฮะก็จากที่ล่องเข้ามานะครับคือตัวบางนะครับแต่ถามว่าถ้าเจอนี่คือเจอเลยนะฮะ เดี๋ยวจากจุดนี้นะครับเราก็จะล่องออกไปนะครับเราก็ไปเล่นตรงคลองหลักดูไปเล่นตามซุ้มไม้นะครับ
ยัดไปตรงนี้ ไปกับพี่น้องนะ
โดน โดนนี่ครับ เฮ้ยช่อนเหรอพี่ ช่อน
เฮ้ย คือมันอะไรโดนะ
ว้ายนี่มันช่อนพี่ ชา โอ้โห rare item ว่ะ ขึ้นโลนะฮะตัวนี้ กัด6โอสะใจมากตอนแรกคิดว่า กำลังนวดๆอยู่คิดว่าชะโดนะฮะไม่ใช่นะครับ ทะลุ เข้าเบ้าเลยพี่ ขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วนะครับ เรียบร้อย ไซส์ ไล่ๆสามนี่แหละนะ ฮะ ไม่ไล่เลยใช่ไหม สามเลย
สามขึ้น
เนี่ยเดี๋ยวเห็นลุงยกปั๊บรู้เลย โอ้
เบาไอ้เหี้ยมีอยู่3ตัว
โอ้โห
ไหนซึบ
อ๋อเนี่ยดู
โอ้ ย เพียบเลย
มาดูดิ โอ้ยนี่มันมหกรรมล้างผลาญปลาชะโดปะเนี่ย ตัวไหนแบบเข้าเป้า
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นพี่ตัวหัวตรงอ่ะ เฮ้ยพี่พัดได้เล่น
เออว่ะ
แน่นอน
เสร็จเราเว้ยนายเสร็จเราเว้ย
เสร็จเราแน่นอน
ว่าแม่งนบัตแม่งใหญ่กว่าวะ
เสร็จเราแน่นอน
เสร็จเราเว้ยเสร็จเราเว้ย
ตัวนี้น่าจะขึ้น4
อย่ามาปะ
ก้านคอทั้งหมด
สุดยอด นี่มันมหกรรมปลาชะโดชัด
ไอตัวนี้สีเขาเป็นอะไรเขาเนี่ย
ๆมันตายก่อนนะดิ
อ๋อ
เฮ้ยนายถ้าเกิดว่าของเราตุ้มของไม่ตายเขาว่าสูสีเรานะแต่ของเราได้สดว่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ของโล
โอ้โหนี่
อ่ะ
เนี่ยไอตัวคันพักเนี่ย
เป็นไงผลงาน ปลารวม
งานแข่งชะโดประจำปี
ก้านคอก้านคอ
การขอปลาชะโด15ช่อนหนึ่ง
ตัวนี้ใหญ่สุดนะ
เพราะว่า
เนี่ยตัวเนี้ย
จำหน้าได้อยู่
ไล่ๆกันแต่ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ผมนะครับมาลงตกชะโดที่300ยอดนะฮะผลประกอบการรวมผมได้ประมาณ9ตัวนะครับมีตั้งแต่ไซส์3นะครับไซส์4แล้วก็ไซส์2ไซส์1แล้วก็ป๊อกก็มีนะฮะพรุ่งนี้จะเหลืออีก1วันนะครับผมก็จะตื่นเช้าเหมือนเดิมครับนัดกับชาวแก๊งไว้ตอนตี 4นะครับแล้วเดี๋ยวตอนตี 5เราจะไปลงเรือนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพักนะครับห้องพักก็ให้ดูคร่าวๆครับห้องพัก คืนละ500นะครับชื่อบ้านรักรีสอร์ทนะครับรวมๆก็ดีนะห้องถือว่าโอเคนะถ้าเทียบกับราคา500ถือว่าโอเคเลยเตียงใหญ่ใครที่อยากมาลอง300ยอดฮะก็ลองติดต่อไต่นะครับแล้วก็นอนพักที่นี่ได้ครับอยู่ตรงทางเข้าเลยง่ายดีราคาไม่แพงด้วยก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นก็จะไปลุยกันต่อครับยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับผม